จ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับชูใจพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ชูใจพาแซ่บจะพาเฮ็ดขนมอินทนิลใบเตยจ้า เฮาก็มาตัดใบเตยหลังบ้าน ใบเตยนี่เฮ็ดขนมบ่อยหลายกะใหญ่บ่ทันแล้วจ้า พอได้ใบเตยแล้วเฮาก็ล้างน้ำให้สะอาดจ้า แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆ เนาะจ้า จะได้ปั่นง่ายๆ ใส่ใบเตยลงในเครื่องปั่นจ้า แล้วก็เติมน้ำลงไปแก้วหนึ่งจ้า ทีนี้เฮาก็จะเอาใบเตยไปปั่น ทีนี้เฮาจะมาผสมแป้งจ้ะ เฮาก็จะใส่แป้งมันเนาะจ้ะ เฮ็ดขนมอินทนิล กะประมาณเอาเด้อจ้ะแป้ง ทีนี้เฮาก็จะเติมน้ำใบเตยเนาะจ้ะ เฮาจะคอยใส่เด้อจ้ะน้ำใบเตย คอยทยอยใส่แล้วก็คนน้ำใบเตยกับแป้งตีกันให้แตกจ้ะ พยายามอย่าให้แป้งเหลวเกินไปเด้อจ้ะ จ้า เฮาก็ตีแป้งกับน้ำใบเตยแตกแล้ว ทีนี้เฮาจะมาใส่น้ำตาลทรายกันจ้ะ เฮาก็เติมน้ำตาลทรายตามใจชอบได้เด้อจ้ะ ทีนี้เฮาก็จะตีน้ำตาลทรายที่เฮาเทลงไปในแป้งที่เฮาตีแตกเนาะจ้ะ คนจนน้ำตาลทรายละลายจ้ะ แล้วก็มาเทใส่หม้อจ้ะ ทีนี้เฮาก็จะเอาหม้อน้ำแป้งเฮานี่ไปตั้งเตาจ้า เฮาก็คนไปเรื่อยๆ จ้ะ ต้องคนตลอดเด้อจ้ะ พยายามคนตลอด เดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อ แล้วก็จะเฮ็ดให้หม้อเฮาไหม้ได้ เพราะว่าแป้งเฮามีน้ำตาลเนาะจ้ะ จ้า ขนมกำลังขึ้นตัวจ้ะ กำลังจากแป้งเป็นน้ำเนาะจ้ะ ก็จะกลายเป็นข้นๆ จ้ะ ถ้ามันข้นมันเหนียวเกินไปจ้ะ จนเฮาคนบ่ได้ เฮาก็ค่อยเติมน้ำเด้อจ้ะ ทยอยใส่น้ำ จ้า เริ่มสุกแล้วจ้ะ เฮาก็จะใสแบบนี้เนาะจ้ะ ตัวแป้ง มันก็จะมีเม็ดที่เฮาตีบ่แตกแน่จ้ะ ตอนตั้งหม้อแรกๆ เติมน้ำหน่อยจ้ะ จ้า ตอนนี้ขนมอินทนิลเฮาก็สุกแล้วเนาะจ้า แป้งที่เฮาคน ทีนี้เฮาก็ปล่อยให้เขาหายร้อนแหน่จักหน่อยจ้า เฮาก็มาตักโตขนมใส่ถุงร้อนจ้า ถุงร้อน ตักใส่เกือบเต็มจ้า ทีนี้เฮาก็เตรียมน้ำใส่กะละมังน้ำเปล่าธรรมดานี่จ้า เฮาก็เจาะปลายถุงจักหน่อยจ้า แล้วเฮาก็บีบ บีบออกมาแล้วเฮาก็ใช้ช้อนตักจ้า ให้มันไปอยู่ในน้ำ ใส่น้ำเปล่า เพราะว่าเขาจะบ่ได้ขนมหล่นไปในน้ำเนาะจ้า เขาจะบ่เกาะกัน เขาก็จะแยกกันอยู่จ้า เฮาหาหรือว่ามีรูปแบบใดที่เฮาเฮ็ดเป็นโตขนมเนาะจ้า แบบใดก็ได้เด้อจ้า จ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันกับชูใจพาแซ่บเนาะจ้า มื้อนี้ชูใจพาแซ่บพามากินขนมอินทนิลจ้ะ จักเฮ็ดถูกบ่จ้ะวิธี แต่ก็หอมใบเตยอยู่จ้ะ มาจ้ะ มาลองกินจ้ะ มาซิมกับกันเด้อจ้ะ เฮ็ดเป็นครั้งแรกจ้ะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจ้ะ เขาเฮ็ดคือจั่งน่ากิน น่ากิน ก็เลยเอามาเฮ็ดเบิ่งจ้ะ ก็แซ่บอยู่เด้อจ้า พอดีกะทินี่เป็นกะทิบักพร้าวอ่อนเหลือตั้งแต่คราวเต้าส่วนเนาะจ้า ที่เฮ็ดขนมเต้าส่วน มาจ้า มากินนำกันจ้า อินทนิลจ้ะ หอมใบเตย แป้งนี่นุ่ม นุ่มลื่นมาก ครั้งแรกจ้ะ กับขนมอินทนิล บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แล้วก็มันสิหากินยากนำจ้ะ